สวัสดีครับผมเหวินนะครับเรืองกิจ ยงปิยะกุลผมทำงานอยู่เป็น producer อยู่ที่ grammy GMM grammy นะครับ แล้วก็ผลงานก็เป็น producer ให้กับศิลปินของ grammy หลายๆคนแล้วก็ทำเพลงประกอบละครให้กับช่อง 3 ก็ผลงานที่ทำให้ grammy นะครับก็มี Boy Peacemaker มีปามี่มีตุ้ยธีรพัฒน์แล้วก็มีมิสเตอร์ทีนแล้วก็ น้ำชาแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ส่วนงานเพลงคริสเตียนที่ทำก็ทำงานกับ Grace Music กับ Crossover นะครับทำเพลงเพื่อที่จะ พูดถึงเรื่องราวความรักของพระเจ้าให้กับคนได้รู้แล้วก็ทำงานกับศิลปินหลายๆคนที่ เป็นคริสเตียน ก็จริงๆผม เกิดมาในครอบครัวที่เป็นคริสเตียนก็คือพ่อแม่เป็นคริสเตียนแล้วก็ เลี้ยงดูให้ลูกหลานเนี่ยเหมือนกับอยู่ในทางของพระเจ้าตั้งแต่เด็กๆก็เรียนโรงเรียนคาทอลิกมาตลอดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ไม่รู้จริงๆก็คือเราไม่รู้ว่าการเป็นคริสเตียนมันเป็นแค่ศาสนาหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าบังเอิญหรือเปล่าว่าเราเกิดในศาสนาคริสต์แล้วเรา ก็เลยต้องมาเชื่อถือตามพ่อแม่ แล้วก็พอยิ่งโตขึ้นมาถึงจุดที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เริ่มเกิด เหมือนกับเป็นวิกฤต ของชีวิตตัวเองก็คือเริ่มรู้สึกกลัวความตาย พอช่วงอยู่สักม.2 ม.3 เนี่ยกลัวตายมากก็คือกลัวว่าเอ๊ะถ้าเราตายไปแล้วสวรรค์ไม่มีจริงหรือว่า เรา ต้องกลับไปเกิดชาติใหม่ไหมหรือว่าเราต้อง ไปใช้กรรมที่ไหนหรือว่าเราต้องไปนรกไหม ตรงนี้เป็นจุดที่กังวลมากแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆคน ก็กังวลเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนอย่างที่ผมเป็นในช่วงหนึ่งของชีวิต แล้วก็เมื่อถึงช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็หาคำตอบนี้ไม่ได้ก็เลย ลองพยายามศึกษา ศาสนาหลายๆศาสนา เมื่อเราอยู่ในสังคมที่ของคนที่ไม่เป็นคริสเตียนของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหลายคนก็เชื่อในกฎแห่งกรรมหลายคนก็เชื่อใน การไปเกิดชาติใหม่ สิ่งเหล่านี้มันก็รบกวนใจเราแล้วก็ สรุปคือเรากำลังเชื่อในสิ่งที่ถูกไหมว่ามีพระเจ้ามีสวรรค์มีนรก เราก็รู้สึกไม่มั่นใจเราก็รู้สึกว่า ถ้าคริสเตียนเป็นแค่ศาสนาเนี่ยแล้วเราเผอิญเกิดในศาสนาคริสเตียน แล้วเราต้องเชื่อคริสเตียนเอาแล้วถ้าเกิดว่าพุทธเป็นจริงถ้าอิสลามเป็นจริงเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็อาจจะไปตกนรกหรือเราอาจจะแบบไม่ได้ไปในทางที่ถูกก็เลยศึกษาทุกศาสนาแล้วก็พยายามหาคำตอบ ผมเป็นวัยรุ่นที่แปลกก็คือคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคิดเรื่องนี้เพราะโจทย์เดียวเลยคือเรากลัวตายแล้วเราจะต้องจบชีวิตในสิ่งที่ไม่ดีในนรกหรือในอะไรเงี้ยครับ วันนั้นก็ในช่วงที่กังวลเนี่ยก็ได้คำตอบจากพระเจ้าจริงๆเมื่อเราอธิษฐาน พี่สาวอยู่ดีๆก็ มาหาเราแล้วก็ให้พระคัมภีร์ข้อหนึ่งว่าอย่าให้ใจของท่านวิตกเลยถ้าท่านเชื่อใน พระเจ้าเนี่ยจงวางใจในเรา นี่คือประโยคที่พระเยซูพูดว่า ไม่ต้องวิตกหรอกถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงเนี่ยให้เชื่อในพระเยซู ซึ่งฟังดูมันอาจจะไม่เหมือนเป็นคำตอบแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยมันคือ เวลานั้นนะพอเราฟังพระคัมภีร์ข้อนี้เรารู้สึกว่า มันไขปริศนาทุกอย่างเลยว่าการที่เราเชื่อพระเยซูเนี่ยพระเยซูเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมให้เราไปหาพระเจ้าทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยสามารถต่อกันได้เราสามารถคุยกับพระเจ้าเหมือนเราคุยกับพระเจ้าที่ไหนก็ได้ที่บ้านที่ห้องนอนเวลาเรามีปัญหาอะไรเราปรึกษาพระเจ้าได้เราคุยกับพระเจ้าได้ ตอนนั้นชีวิตมันก็เปลี่ยนเลยคนรอบข้างก็มองว่าเอ้ย เด็กคนนี้เปลี่ยนจริงๆสมัยก่อนผมเป็นเด็กค่อนข้างเกเรก็คือใช้ชีวิต ค่อนข้างเกเรเลยนะครับก็อยู่ที่โรงเรียนก็ไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พอเราเชื่อพระเจ้าปั๊บ คนอื่นมองแล้วบอกเฮ้ยเราเปลี่ยนไปนะ ก่อนนั้นเนี่ยเรา ทะเลาะกับคนที่บ้านเราทะเลาะกับพี่สาวแต่ว่าหลังๆก็ชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วก็จน มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็พูดจริงๆเพื่อนที่เป็นคริสเตียนนะครับเขาก็บอกว่า เหวินนี่แบบคือ คนเปลี่ยนเขาไม่ได้จริงๆต้องให้พระเจ้าเป็นคนเปลี่ยน นั่นก็คือจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ถึงทุกวันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าพระเจ้ามีจริงแล้วก็พระเยซู มีฤทธิ์ที่จะทำงานในชีวิตของเราจริงๆ ก็อยากบอกคนที่อาจจะเคยมีประสบการณ์แบบผมนะคือเคยถามตัวเองว่า ศาสนาไหนคือศาสนาที่แท้จริงอะไรคือคำตอบของชีวิตอะไรคือจะทำให้เมื่อจุดสุดท้ายของชีวิตที่เรา จะเข้าสู่ความตายแล้วอะเราไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ผมอยากจะ ท้าทายแล้วกันให้ ลองอธิษฐานดู อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดกับเพื่อนหลายคนว่า เมื่อเราอธิษฐานถ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วถ้าพระเจ้ามีจริงมันเหมือนเรา ขว้างฟุตบอลไปถ้ามันมีกำแพงอยู่ตรงนั้นจริงๆมันจะต้องเด้งกลับมา ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าจริงๆแล้วนี่เหมือนที่พูดในพระคัมภีร์เนี่ย ผมเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานจริงๆแล้วเราจะได้รับคำตอบเพราะว่าพระเจ้า ฟังคำอธิษฐานของเราแล้วพระเจ้าก็มีฤทธิ์ที่จะสามารถตอบเราในทางที่เกินความเข้าใจบางทีเราอาจจะคิดนะครับเอ๊ะพระเจ้าตอบเป็นเสียงหรือว่าพระเจ้าตอบเป็นอะไรแต่ว่า เนื่องจาก พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกและพระเจ้าเป็นผู้ที่เข้าใจเรา ทุกอย่าง พระเจ้ามีวิธีการตอบที่เราจะสังเกตได้ ว่าพระเจ้ากำลังพูดกับเราแล้วก็พระเจ้ารักเราครับ เหวิน เรืองกิจ ยงปิยะกุล Forward Hope ส่งต่อความหวัง